สวัสดีครับทุกคน เอาล่ะครับ ช่วงนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าทุกคนได้ดูเรื่องนี้ยัง แต่ว่ามันก็มานานแล้วนะทุกคน The Sea Beast เนี่ยทุกคนเนาะ ไอ้น้องเรดเนี่ย น้องเรดหน้าหน้าใหญ่ๆน่ารักน่ารักเนี่ย คือจะบอกว่าผมเพิ่ง จริงๆอ่ะ มันก็มานานแล้วล่ะ เพราะว่าน้องสาวผมก็ดูไปเป็นปีๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ว แต่ว่าผมมาเพิ่งได้ดูกับแฟนเมื่อวานนี้เอง แล้วก็แบบ เฮ้ย รู้สึกว่ามันเป็นแบบหนังที่ดีมากๆเลย เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ดี เป็นแอนิเมชันเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆของ Netflix เลย เลยต้องแบบมารีวิวมาเมาส์ให้ทุกคนฟังอ่ะทุกคน คือแบบถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูนะ แนะนำเลยทุกคนดู ไปดูนะ มันโคตรแบบฟื้นฟูใจมากๆเลย คือแบบมันก็มีเรื่องเกมการเมืองเป็นเรื่องปกตินะ เกี่ยวกับ King Queen อะไรอย่างเงี้ย Royalty อะไรอย่างเงี้ยเนาะ พระราชวงศ์ แต่ว่าก็แบบก็ช่างมัน เออ แต่ว่าผมรู้สึกว่าไอเดีย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ปรัชญาในเรื่องนี้ แล้วก็แบบข้อคิดต่างๆ มันโคตรดีเลยอ่ะ เอาจริงๆทุกคน แล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงใช้ เอ่อ ตัวหลักอ่ะเป็นเด็ก เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีอ่ะเด็กอ่ะจะมีความที่แบบเขาเรียกว่าเปิดใจมากกว่าผู้ใหญ่อ่ะ ทุกคนเข้าใจใช่ปะ เพราะว่าด้วยความที่เราโตขึ้นมาแล้ว แล้วบางทีทั้งกรอบสังคม ทั้งสิ่งที่เราผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นแบบ อ่า ประสบการณ์ต่างๆ สิ่งที่แบบว่าถูกฝังไว้ในหัวเราต่างๆ จนกลายเป็นความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะ มันก็ทำให้เราแบบบางทีเรายากที่จะเปิดใจให้กับสิ่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่แบบ อืม อันนี้คือก็ขอแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เชื่อมโยงเข้าไปถึงเรื่อง witch เรื่องแม่มดหน่อยนะ ด้วยความที่แบบเป็น witch นะ ก็เป็น pagan อะไรอย่างเงี้ยทุกคน เราจะมีข้อแตกต่างจากศาสนาหลักๆ ตรงที่ว่าเรามีความเปิดใจให้กับความเชื่ออื่นๆ เทพองค์อื่นๆ แล้วก็พิธีกรรมทางศาสนาของอื่นๆมากกว่า มากกว่าคนที่นับถือศาสนาหลักค่อนข้างเยอะ แม้ว่ามันจะเป็นแล้วแต่บุคคลนะทุกคน แต่ว่ามัน average โดยรวมส่วนใหญ่ๆนะ ก็จะเป็นประมาณนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราได้รู้ เราได้เห็น เราได้อะไรมาเยอะ รวมถึงแบบว่าชาวเพแกนเนี่ยจะค่อนข้างที่แบบ เอ่อ เราศึกษาที่แบบมันเป็นออร์โธดอกซ์เนาะ แบบเป็นนอกรีต เป็นนอกกรอบอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็จะค่อนข้างมีความเปิดใจมากกว่า เพราะเรารู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีสำหรับตัวเราอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ประมาณนั้นน่ะเนาะ เออ แล้วเรื่องนี้ก็แบบ มันก็จะมีแบบประโยคที่เด็กพูดว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เด็กคนนี้เขาจะพูดว่าแบบ อ่า บางทีบางสิ่งบางอย่าง มันก็ไม่ได้เป็นเหมือนที่เราเห็นเสมอไป รวมไปถึงแบบ อ่า บางสิ่งบางอย่างที่เราได้ยินมาได้รับมา มันก็ไม่ได้เป็นเหมือนที่แบบว่าเขาพูดพูดกันนะเนาะ มันก็เป็นแค่แบบเรื่องที่พูดต่อๆกันมา บางทีมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องจริงก็ได้ แล้วก็ในโลกใบนี้มันมีอะไรเยอะแยะมากมายที่แบบว่า เราคิดว่าเราเรารู้ แต่จริงๆแล้วว่าเราไม่ได้รู้อะไรเลย ประมาณนั้นทุกคน ซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ เออ มันเป็นเรื่องจริงๆนะ ที่แบบคนเราหรือมนุษย์เราแบบว่ายึดถือยึดติดกับสิ่งที่เราแบบว่าถูกปลูกฝังมาในกรอบต่างๆ ในความเชื่อต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย หรือตำนานต่างๆ ในแบบที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบ ทำให้เราไม่เติบโตไม่ก้าวหน้าไม่ evo อ่ะหรือว่าแบบไม่ evolution นะไม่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 เกิดการวิวัฒนาการว่าจะเป็นทางความคิดหรืออะไรก็ตามทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะ ก็เปิดใจไว้เนาะเพราะว่าโลกเราจักรวาลเรามันยังมีอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่รู้เลยที่มนุษย์ ยังค้นหาได้ไม่ครบเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนประมาณนั้นแหละนะ แล้วก็จะมีอีกนะทุกคน เดี๋ยว อ่าอย่างที่ผมบอกแหละผมก็ทำคลิปเตรียมเอาไว้แล้วนะเกี่ยวกับเรื่องแม่มดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะรอชมกันนะเออเพราะตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วก็เลยแบบเออรีบรีบทำรีบทำอะไรอย่างงี้รีบรีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บแต้มเงี้ย รีบทำคลิปเอาไว้ประมาณนั้นทุกคนเพราะฉะนั้นอ่ะอย่าลืมไปชมกันนะทุกคน ขอโทษครับแล้วก็นั่นแหละ ช่วงใหม่ของรายการก็ ผมอาจจะเปิดด้วยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ขอโทษทุกคนเปิดด้วยแบบว่าการทำพิธีกรรมต่างๆเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นประโยชน์ต่อทุกคนด้วยนะอือสามารถทำเองได้ในบ้านของเราเองเลยอะไรอย่างงี้แล้วก็ปลอดภัยด้วยไม่ต้องห่วงเลยทุกคนเพราะว่าแบบ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะต้องไปรอดูนะทุกคนก็มาเปิดแค่นี้แหละนะส่วนเรื่องเนี่ยแหละ The Sea Beast น้องเรดหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าเป็น หนังที่ดีมากๆเลยทุกคนไปดูกันนะเออมันให้ข้อคิดให้ไอเดียอะไรดีๆรวมถึงให้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ทุกคนมันไม่มีคำว่าสายสำหรับการที่จะแก้ไข ความผิดพลาดของเราหรือว่าความเชื่อของเราหรอกอืมอันนี้หมายถึงว่า หมายถึงว่าแบบ การแก้ไขนั้นมันจะต้องโยงด้วยว่าการกระทำของเรานั้นมันไม่ใช่แบบไปการไปฆ่า ฆ่าฟันแทงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่ต่อให้มันเป็นเรื่องแบบนั้นเหมือนการล่าสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะในเรื่องนี้มันเหมือนเป็นการล่าวาฬอะเนาะ มันก็ยังไม่สายเกินแก้ต่อให้เราทำผิดไปเยอะแล้วเราก็ยังมีโอกาสที่จะแก้ไขเปลี่ยนตัวเองได้เสมอนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมเพราะฉะนั้นน่ะก็ อย่าไปคิดว่าแบบเฮ้ยเราแม่งทำไม่ทันแล้วล่ะเราเปลี่ยนแทงแปลงไม่ทันแล้วล่ะเนาะเราแก่แล้วนู่นนี่นั่นเราอายุเยอะแล้วไม่จริงทุกคน เออผมเนี่ยก็เพิ่งมาเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ตอนนี้แหละอืมตอนหลังๆมานี้เองนะแบบไม่แค่เกือบเกือบสิบปีที่ผ่านมานี้เองอะแต่ก็ใช้เวลาหลายปีมากเลยกว่าจะทำได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเออแต่เรื่องเนี้ย The Sea Beast เนี่ยทุกคนเขาก็เหมือนย่อลงมาเนาะเพราะว่าหนังมันแค่ประมาณสองชั่วโมงเองประมาณนั้นน่ารักมากๆเลยเป็นหนังที่แบบดูแล้วแบบ โอ้ยฟื้นฟูใจทุกคนดูแล้วก็แบบน่ารักเมื่อนั่งดูกับแฟนแล้วก็โอ้น่ารักมากเลยหนังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีมากๆเลยน่าจะได้ดูก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูนะทุกคนมันฟื้นฟูใจมากๆเลยอาจจะดูหนังเป็นเด็กนะแต่เขาใส่ข้อคิดใส่อะไรไว้เยอะมากๆเลยแล้วการที่เขาใช้เด็กเป็นตัวนำมาก็อย่างที่บอกกันเนอะว่าแบบเด็กเขาจะมีความเปิดใจเพราะว่าความแบบ innocent ของเขาอ่ะมันทำให้ตาของเขาเปิดมากกว่าว่าแบบเฮ้ยเราโตแล้วเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วบางทีเราก็แบบ ไม่ค่อยที่จะแบบเปิดรับอะไรใหม่ๆหรือว่าเปิดรับในสิ่งที่แบบเรา เราคิดว่าหรือว่าเราเชื่อว่าแบบมันเป็นอย่างนั้นน่ะประมาณนั้นนะทุกคน ทำไม ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมแล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆนะทุกคนรับรองว่าเดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆมาให้ทุกคนเรื่อยๆแน่นอนนะครับผมแล้วก็ คลิปหน้าก็อ่าคลิปหน้าหน้าหน้า <laughs> อย่างนี้ดีกว่านะเพราะยังมีอีกซีซีรีส์หลายเรื่องที่ผมอยากจะมาเล่ามาแชร์ให้ทุกคนฟังนะทุกคนก็ติดตามกันนะทุกคนอืมประมาณนั้นแหละแล้วก็คลิปหน้าหน้าหน้าที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือเดี๋ยวก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับช่องของผมว่าแบบทำไมนะทำไมถึงทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่แบบสร้างตัวตนไปไปในทางเดียวเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบอืมเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันนะทุกคนบ๊ายบาย